ลำปางขบวนรถเที่ยวนี้มาออกจากสถานีนครลำปางไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีแม่เมาะบ้านปินเด่นชัยเป็นสถานีต่อไป สถานีรถไฟนครลำปางในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย จะมีโอกาสบริการรับใช้ท่านอีก ขอบคุณค่ะ